สิบ อันดับการ์ดจอที่เอาไว้เล่นเกมในงบไม่เกิน หมื่น บาทนะครับในปี สองพันยี่สิบห้า ข้อมูลนี้จะอ้างอิงจากการ์ดจอที่มีขายอยู่ในตลาดไทยนะเวลานี้นะครับผมซึ่งเป็นสินค้าใหม่มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ อันดับ สิบ RX ห้าแปดศูนย์ แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ ห้า ราคาตอนนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท อันดับที่ เก้า RX หกพันห้าร้อย XT สี่ กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ แปด RTX สามพันห้าสิบ หก กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาตอนนี้อยู่ที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท และอันดับที่ เจ็ด RX หกพันหกร้อย LE แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อยห้าสิบ บาท อันดับที่ หก RX เจ็ดพันหกร้อย แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อันดับที่ ห้า Intel ARC บี ห้าแปดศูนย์ สิบสอง กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ แปดพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ และอันดับที่ สี่ Intel ARC เอ เจ็ดห้าศูนย์ แปด กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ สาม RTX สี่พันหกสิบ แปด กิกะไบต์ จี ดี ดี อาร์ หก ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทครับ อันดับที่ สอง RTX ห้าพันห้าสิบ แปด กิกะไบต์ ราคาตอนนี้อยู่ที่ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท และอันดับที่ หนึ่ง RX เจ็ดพันหกร้อย XT จี ดี ดี อาร์ หก วี RAM สิบหก กิกะไบต์ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ แล้วทุกคนล่ะครับ ใช้การ์ดจอตัวไหนอยู่ ก็อย่าลืมพิมพ์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คอมเมนต์